พาไปดูบรรยากาศการรับทหารใหม่กันบ้างค่ะที่มณฑลทหารบกที่ 21 นครราชสีมา ก็ต้อนรับผู้ปกครองแล้วก็ทหารใหม่ค่ะ ที่เขารับราชการเป็นทหารกองประจำการผลัดที่ 1 ปี 63 ค่ะ ที่หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ 21 ค่ายสุรธรรมพิทักษ์นะคะ จังหวัดนครราชสีมา เตรียมความพร้อมสถานที่ค่ะ เพื่อรองรับทหารใหม่ผลัดที่ 1 ซึ่งจะเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการ ช่วงระหว่างวันที่ 1-3 กันยายนนี้ โดยทางหน่วยฝึกนะคะก็ได้เตรียมพร้อมในการเข้าสู่สภาพแวดล้อมชีวิตวิถีใหม่หรือว่า New Normal การปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการระบาดของโควิด -19 มีการจัดเตรียมจุดพักคอยค่ะสำหรับญาติทหารใหม่ที่มาส่งบุตรหลาน แล้วก็จัดให้มีจุดคัดกรองก่อนเข้าหน่วยฝึกด้วย ทั้งญาติทหารใหม่แล้วก็ทหารใหม่ที่จะเข้าประจำการนะคะ เพื่อที่จะเป็นการป้องกันการระบาดของโควิด -19 สำหรับทหารใหม่ หน่วยฝึกก็ได้จัดเตรียมแก้วน้ำส่วนตัว จัดเตรียมโรงนอนเว้นระยะห่าง แล้วก็ยังมีการจัดวางสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวไว้พร้อมแล้ว อย่างเช่นเสื้อผ้า ถุงเท้า รองเท้า ขันอาบน้ำ แล้วก็สิ่งของจำเป็นอื่นๆ นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของโรงเลี้ยงก็มีการจัดให้นั่งรับประทานอาหาร โดยมีฉากกั้นระหว่างนั่งรับประทานอีกด้วย ซึ่งก็จัดให้มีการสลับพักรับประทานอาหารนะคะ เพื่อลดความแออัด มีการติดตั้ง QR Code ไลน์กลุ่มสำหรับผู้ปกครองค่ะ เอาไว้ติดต่อกับทหารใหม่ ในช่วงของการรับราชการเป็นทหารกองประจำการ ซึ่งหน่วยฝึกทหารใหม่ก็พร้อมที่จะให้ญาติๆนะคะ เดินทางมาส่งบุตรหลาน ได้เยี่ยมชมสภาพความเป็นอยู่อย่างใกล้ชิดค่ะ